มาแล้วนะ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 21 ต้นทางกรุงเทพไปทางอุบลราชธานีนะ กำลังเข้าจอดสถานีสามเสนนะ เป็นรถดีเซลรางนะ Daewoo หมายเลข 2538 นะ
รถจากที่ชานชาลาที่1รถด่วนอิสลา5ปรับอากาศ สายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่21กรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วจากนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ครับ รถคันนี้ออกจากสถานีสามเสนไปแล้วรับส่งผู้โดยสารชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ
มาแล้วนะ ปิดท้ายด้วยรถดีเซลรางในตำนานหมายเลข 2527 นะครับผม โอ้โห Daewoo อ้วน เร่งเครื่องได้ เต็มที่เลยนะ <laughs> ทรงพลังเลยทีเดียว โอเคผมก็มุ่งหน้าเข้าจอดสถานีชุมทางบางซื่อนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ